สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ และวันนี้เราจะมาทำอะไรนะครับ เราจะมาทำ Q&A ที่ไม่มีคนถาม แต่กูอยากตอบ ไปคำถามแรกก็คือ พี่ชื่ออะไรครับ พี่ชื่อ พลเอก ประหยัด ชอบก็จัดประหยัดทำไม คำถามที่สองที่มีคนถามเข้ามา ใครถามกูวะ ที่มีคนถามเข้ามาก็คือพี่มีแฟนอยู่หรือยังครับ แน่นอน พี่ก็ต้องมีแฟนอยู่แล้วหล่อๆแบบพี่อะนะ และนี่ก็คือ แฟนของพี่เองครับ วันนี้ที่รักใส่ชุดสีฟ้า ดูสิ สวยไหมแฟนของพี่นี่พูดด้วยพูดด้วย นี่ก็คือแฟนของพี่เอง ชื่อน้องฟ้า น้องส้มฟ้า สวยไหม กูก็รู้ว่าพวกมึงคิดอะไรอยู่ คิดว่ากูเคยมีอะไรกับแฟนกูหรือยัง แน่นอน มีอยู่แล้ว เอาไปนอน เอานอนไป และก็อีกหนึ่งคำถามยอดฮิตที่ถามกันเข้ามา ในช่วงเคอร์ฟิวบาคาดิวมัตโต หรือ ช่วงแพร่ระบาดเชื้อโควิด -19 พี่ทำอะไรครับ แน่นอน พี่ชักว่าว คำถามก็คือ พี่ อยู่ที่ไหนครับ พี่อยู่ที่ โรงแรม ทุ่งหญ้าการ์เด้นครับ นี่ก็คือโรงแรมที่พี่พักอาศัยอยู่ครับ ฮัลโหล จุ๊บแจงเหรอ มาเลยที่โรงแรม ทุ่งหญ้าการ์เด้นเบอร์334เร็วๆนะ รออยู่น้องจุ๊บแจง ต่อไปก็คือ พี่ทำอาชีพอะไรครับ พี่เป็น นักมวย MMA ไอ้ตูเงิน5,000กูได้ตอนไหนไอ้ตู และคำถามต่อไป พี่เคยมีเรื่องชกต่อยไหมครับ แน่นอนพี่มีอยู่แล้ว พี่เคยต่อยกับ อาจารย์เต้มงคลกิจ ที่จะเล่าเรื่องวันนั้นให้ฟังนะครับ วันนั้น อาจารย์เต้ไม่ได้มา30คนแต่เขามา90คน และฝั่งพี่ ไม่ได้มาแค่30คนฝั่งพี่มา31คน นะครับ วันนั้น เต้เป็นคนเปิดจริงๆครับผมยอมรับแต่พอเต้เปิดเสร็จ ฝั่งเขาก็เลยเหลือแค่60คนเพราะฝั่งเขา มีแม่ และญาติผู้ปกครองตามไปกรอกน้ำครับฝั่งเขาเหลือ60คน ฝั่งพี่เหลือ31คน ตีรันฟันแทงกันอย่างดุเดือด